สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับวันศุกร์นะคะ วันนี้เนาะค่ะแม่เพนได้ลงแนวทางนะคะนำเสนอแนวทางลาวคักๆ แล้วก็ฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องไปแล้วเนาะคลิปนี้แม่เพนจะพา FC ทางช่องมาตาม ขอแนวทางกับหมอดูเลขเด็ดนะคะ หรือว่าพ่อโบนัสปลดหนี้นั่นเองนะคะ FC เนาะแม่เพ่นจะพา FC ทั้งช่องโทรตามเพิ่นเนาะว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้เลขตัวใดเด็ดๆแม่นๆมาฝาก FC ทั้งช่องอีกนะคะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้มาเฮาเนาะให้เฮามาลาวพัฒนา2งวดก็เข้า2งวดติดเข้าตรงๆด้วยเนาะงวดที่แล้ว 96 ตัวเน้นวงกลมให้เลยคู่เดียวเนาะเข้าเต็มๆเลยค่ะ ส่วนฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะวันก่อนก็เข้าแล้วก็เข้ามา3วันติดต่อกันแล้ว4วันเนาะที่ให้แนวทางมา4วันเข้าติดต่อกันหมดเลยเนาะแต่ว่าจับคู่เข้าหลุดมือหนึ่งเด้อจ้ะเนาะมือแรกจับคู่บ่เข้าเนาะเพราะว่าวิ่งรูดมาด้วยกันนะคะ FC อ่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะพา FC ทั้งช่องไปตามโทรหาพ่อกันก่อนเนาะว่าพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดแน่มื้อนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนและพ่อด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะส่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวถามพ่อพ่อจะปล่อยมือใดเนาะตัว
อย่างน้องกำแพง
ค่ะสวัสดี
ลาวพัฒนา4 กับ 6มาตัวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
บนล่าง
ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อสวัสดีก่อนค่ะ
จ้า 4 กับ 6มาหนึ่งตัว
ลาวพัฒนา4กับ6 มา1 ตัว
ใช่คู่ชุดก็มี41 42
เดี๋ยวค่ะพ่อวิ่งลูด4กับ6เนาะ
ใช่
จ้าจับคู่มี41
42 61 62
42
แล้วก็วงกลมที่เม็ดเดียวบอก
6 1
FC ด้วยจะสมหวังหรือผู้ฟาร์มโพสเจอร์จะมาในฟาร์มฝันหรือฟาร์มจริงวันนี้ก็จะรู้กันว่าเขาเป็นเซียนในฟาร์มฝันหรือฟาร์มจริง
จ้า จ้า
41เม็ดเดียว
เน้น41เม็ดเดียวเหรอวันนี้
41ไม่มี3ตัว41เม็ดเดียว
จ้าจ้าพ่อ
จดให้ถูกนะ41 42 61 62นะ
จ้า41 42 61 62เนาะ
แล้วก็เราแล้วก็ฮานอยก็7กับ8
ฮานอยค่ะแป๊บนึงค่ะฮานอย
7 กับ 8
7 กับ 8ค่ะ
72 73 74
72 73 74จ้าพ่อ
82 83 84ฮานอยวันนี้6ชุด
83 84
รู้ว่าตอนนี้อาจารย์รับสายไม่ระหว่างช่องพ่อแหล่นอนนากับของน้องอ่ะ
ค่ะ FC ว่า พ่อคือบ่เอาเลขบัญชีลงแหน่เพิ่นว่าโทรไปหาพ่อเลยเนาะขอนำพ่อได้เลยค่ะเนาะมื้อนี้
ก็ตอนนี้พูดง่ายๆหัวไม่วางหางไม่เว้นอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะคนมันเชื่อมั่นพวก น้องกำ ช่องน้องกำแพงถ้างวดนี้หวยออก41นะบ้าอาจารย์ทั้งเมืองเลยเชื่อไหมล่ะ
จ้า
แล้วก็หวยรัฐบาลจะลงให้ช่องพระหัตถ์แล้วพระหัตถ์ก็ว่าไงอ่ะ
พี่ประหัสว่าให้ลงช่องน้องคำแพงดูก่อนงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าค่อยลงให้
ได้เอาเป็นว่าโชว์3ชุดเลยหวยรัฐบาลนะ
ค่ะวันไหนลงให้คะ
โอเคครับ
พ่อวางแล้วเหรอ วางไปแล้วค่ะ FC จ้า ว่าจะถามว่า พอเพิ่นจะลงให้เมื่อใดเนาะ มาเร็วไปเร็วค่ะเนาะแบบนี้ก็ เดี๋ยวรอเพิ่นให้คำตอบเฮาเนาะว่าเพิ่นจะ ปล่อยให้เมื่อใดนะคะรัฐบาลไทย FC จ้าได้มาแล้วนะคะ ฮานอยแล้วก็เลข ลาวพัฒนาเนาะของหมอดูเลขเด็ดนะคะ FC ส่วนรัฐบาลไทยแม่เพ็ญถามเพิ่นเพิ่นกะ บ่ทันได้ฟังแม่เพ็ญซ้ำเพิ่นวางสายก่อนนะคะ FC เนาะคงเข้าใจกันนะ ส่วน ผู้ใดที่อยากได้เลขบัญชีหมอดูเลขเด็ดก็โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อจ้ะเนาะแม่เพ็ญจะเอาเบอร์ให้นะคะ FC เอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขชัดๆด้วยกันดีกว่าเนาะว่ามื้อนี้ มีตัวใดแน่เน้นตัวใดแน่นะคะไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าค่ะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สิ่งใดที่แม่เพ็ญเว้าผิดพลาดหรือว่า เขียนผิดเขียนพลาดเนาะบ่ว่าแต่ของอาจารย์ใดของเซียนใดก็ขอโทษขออภัยไปนำกับเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์เนาะบางเทื่อแม่เพ็ญก็หลงก็ลืมจังซี่น่ะบางเทื่อก็เน้นตัวนึงไปเน้นตัวนึงบางเทื่อเขียนเพิ่นให้มา5เฮาไปเขียนเป็น6เป็น7สินะมันจะ เป็นเบอร์ๆจังใดก็บ่ฮู้ล่ะเนาะค่ะ FC ฝากด้วยเนาะส่วนผู้ใดที่อยากจะสั่งจอง ธูปเนาะธูปเสี่ยงทายนะคะก็สั่งจองมาได้เบอร์ 0653418836 แล้วก็แคลเซียมเนาะยาบำรุงกระดูกเนาะนั่งก็โอยลุกก็โอยให้สั่งจองมาได้ค่ะแคลเซียมเนาะ แล้วก็ยาบำรุงสายตา ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผู้ใดอยากจะอุดหนุนช่วยแม่เพ็ญก็ทักไลน์มาได้เลยเนาะ หรือว่าจะเข้ากลุ่มก็ได้นะคะ เข้ากลุ่มฟรีเนาะ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญ แม่เพ็ญจะดึงเข้ากลุ่มให้เลย บ่ได้เสียเงินจักบาทเด้อจ้าเนาะ บ่ได้เสียเงิน มี FC ถามมาว่าแม่เพ็ญเข้ากลุ่มได้เสียตังค์ไหม บ่ได้เสียค่ะ เข้ากลุ่มฟรี แม่เพ็ญตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อหยัง เพื่อว่าเวลาแม่เพ็ญบ่สำบายจั่งซี้นะ เหตุฉุกเฉินจั่งซี้นะ เหตุฉุกเฉิน บ่มีเวลาจะทำคลิปลงทาง YouTube ให้ แม่เพ็ญก็จะลงเลขในกลุ่มให้นะคะ FC เนาะ ลงแนวทางในกลุ่มให้นะคะ ฝาก FC ทางช่องด้วยเนาะ ตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ขอบพระคุณพ่อ บ่ได้ขอบคุณจักเทื่อ โทรมาบอกเลขก็วางสายปุ๊บเนาะ ว่าจะขอบคุณ ว่าจะอวยพรให้เพิ่น ก็บ่ทันได้เว้าหยังค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกเลขแล้ว แล้วเพิ่นก็ไปปั๊บโลดเนาะ เพิ่นมีธุระมั้งค่ะเนาะ เพิ่นว่ารับสายจนหูฮ้อน เพิ่นว่าเนาะค่ะ FC เอา ตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC เฮามาเบิ่งผลงานลาวพัฒนางวดวันที่ 19 ของหมอดูเลขเด็ดเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะ วิ่งรูด 6 กับ 9 นะคะ มาด้วยกันเลยเนาะ เน้นที่ 96 เนาะ วงกลมที่ 96 ก็เข้าที่ 96 ตรงๆ นะคะ งวดก่อนก็เข้าที่ 41 ตรงๆ เนาะ สองงวดที่เพิ่นให้มาเข้าตรงๆ ทั้งสองงวดเลยเนาะค่ะ FC เพิ่นงวดที่แล้วให้สามคู่ งวดก่อนให้สี่คู่ งวดนี้ให้มาอีกสี่คู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นงวดที่แล้วนะคะ ผลงานของหมอดูเลขเด็ดนะคะ เบิ่งผลงานลาวพัฒนาแล้วเนาะ นี่ค่ะ เฮากลับไปเบิ่งผลงานของฮานอยเนาะ ฮานอยกันต่อเลย นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยนะคะ ของหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดเด่น 2 กับ 3 นะคะ จับคู่ให้หกคู่เหมือนเดิม ก็เข้าที่ 27 เลขออก 72 บนของนอย VIP นั่นเองเนาะ ก็เข้าฮานอย VIP 1 ฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้ 8 ก็มานะคะ 8 มา 2 ฮานอย บ่แม่นนะ เมื่อวานนี้ให้ 3 กับ 2 เว้าผิดค่ะ FC 3 บ่มานะคะ เมื่อวานนี้ขอโทษหลายๆ ค่ะ ขอโทษหลายๆ ตาลาย 3 บ่มา มาแค่ 2 นะคะ 2 มา 2 ฮานอยเนาะ เว้าผิดค่ะ FC จ๋า นี่ค่ะ 2 มา 2 ฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP เนาะ นี่ค่ะ VIP 2 มาบนมาล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าแค่บนนะคะ โอเคบ่ แม่เพ็ญกะหลงหน้าหลงหลังเนาะ พ่อเพิ่นว่า ลูกเวลาทำงานก็ตั้งสติหน่อย ตั้งสติแล้วค่ะ FC เอาฮานอยกันก่อนเนาะ เพราะว่าฮานอยออกก่อนเนาะ อ่ะ มาเอาฮานอยกันก่อน เพราะว่าฮานอยออกก่อนค่ะ มาค่ะ นี่ ส่วนวันนี้แนวทางฮานอยรวมของหมอดูเลขเด็ดนะคะ หมอดูเลขเด็ด วิ่งรูดวันนี้เด่นที่ 7 กับ 8 นะคะ วันนี้เด่นที่ 7 กับ 8 บนล่างเด้อจ้ะ จับคู่ให้ 6 คู่เหมือนเดิม 72 73 74 82 83 แล้วก็ 84 นั่นเองนะคะ งวดเมื่อวานนี้วิ่งรูดมาตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดมาหนึ่งตัวเมื่อวานนี้ จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือมาฮานอยสุดท้ายเนาะ ฮานอย VIP นะคะ วันนี้ให้มาใหม่วิ่งรูด 7 กับ 8 นะคะ จับคู่ 72 73 74 82 83 แล้วก็ 84 นั่นเองนะคะ แคปหน้าจอฮานอยรวมค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปต่อเบิงแคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาเนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อเด้อจ้ะ มาเบิงลาวพัฒนา ส่วนลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดงวดนี้วิ่งรูด 4 กับ 6 เนาะ ให้มาสี่คู่ค่ะ งวดนี้ 41 42 61 62 วงกลมให้ที่ 41 เม็ดเดียวนะคะ งวดนี้วงกลมให้ 41 เม็ดเดียวค่ะเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 6 วันนี้ค่ะ 41 42 61 62 เน้นที่ 41 เม็ดเดียวนะคะ ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ ให้ 6 กับ 9 เนาะ 6 มา 9 มา มาด้วยกัน กอดคอกันมา 96 ตรงๆ ล่างนั่นเอง งวดนี้ 4 กับ 6 สิบ่มานำกันอีกบ่ค่ะ FC เนาะ 4 กับ 6 สิบ่มานำกันอีกบ่ แต่ว่าเพิ่นเน้นที่ 41 นะคะ บ่ แม่เพ็ญก็ไปเว้าลังเลให้ FC ลังเลนี่ล่ะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดวันนี้ก็คือ 4 กับ 6 ค่ะ วิ่งรูดบนล่างเนาะ จับคู่ 41 42 61 62 เน้นที่ 41 เม็ดเดียวนะคะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องอีกเด้อนะคะ ขอให้พ่อเพิ่นมาให้โชค FC ทั้งช่องน้องคำแพง channel ได้ค่าปลาทูกันแต่ละมื้อแต่ละวันนะคะ เนาะ อ่ะ ขอขอบพระคุณพ่อหลายๆ ที่ให้แนวทางมานะคะ FC ทั้งช่องก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจพ่อด้วยนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ